ค่ะนั่งตามสบายนะคะอย่าไปฝืนร่างกาย <coughs> อะระหังสัมมา สัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
กราบด้วยสติหนึ่งครั้ง สวากขาโต ภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนามัสสา มิ
กราบด้วยสติหนึ่งครั้ง สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามา มิ
สังฆังนามา มิ
กราบด้วยสติหนึ่งครั้ง พุทธบูชา
พุทธ บูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชวันโต
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธ
ขอให้ข้าพเจ้ามีเดชเดชา
ขอให้ข้าพเจ้ามีเดชเดชา
ธรรมบูชา
ธรรม บูชา
มหาปัญญาวันโต
มหาปัญญาวันโต
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาอันยิ่งใหญ่
ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญ